สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามกันอยู่ใน Facebook นะครับหรือว่า ติดตามทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ยังเบิร์ดก็มารีวิวนะครับ มีดนะครับ คายเลิฟเลดนะครับมีดเล่มนี้นะครับก็เป็นของพี่สุวัฒน์นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่ครับ ที่สั่งไว้นะครับ ด้ามก็ประกบด้วยไม้ตาลนะครับฝังหมุดอลูมิเนียมอยู่สองจุดนะครับฝักก็ไม้ตาลนะครับ ฝักไม้นะครับ วัสดุวันนี้ก็เห็นเป็นร่องๆอย่างนี้เลยครับบาร์เรยเยอรมันนะครับเลอร์สติลนะครับ ตัวข้างในก็เป็นงานผิวไฟนะครับนี่ เป็นงานผิวไฟเป็นมีดพกเล็กๆนะครับ ครับสันก็หนาประมาณอยู่ห้ามิลนะครับเพราะว่าเป็นเหล็กบาร์เลื่อยเยอรมันนะครับ ด้ามก็ประมาณสี่นิ้วนะครับใบยาวห้านิ้วนะครับกว้างก็ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับนิ้วสองนิ้วสามนะครับ ความคมก็ระดับนี้เลยนะครับ วี ไอ พี บวกนะครับความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีคมบางนะครับเอาติดรถติดลานะครับพี่สุวัสดิ์นะครับขอบคุณนะครับที่สั่งมานะครับ พร้อมส่งแล้วครับมีดท่านพี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับจัดฟันไม้ให้ดูนิดๆนะครับ นี่ นะครับเล็กๆก็ฟันได้นะครับไม้นะครับนี่ เข้าป่าหรือมันจำเป็นก็ฟันได้หมดนะครับนี่ นะครับมีดเล็กก็ฟันได้นะครับ มีปัญหานะครับ อยู่ที่การอบชุบดีถ้าเราอบชุบดีมีดก็ฟันได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับสบายสบายนะครับนี่ นี่ดูการกินนะครับ กินเซตได้นะครับมีดเล็กเล่มนี้นะครับ ครับไม่มีปัญหานะครับ ลองคมว่าจะอยู่ไหมเหมือนเดิมไหมครับเหมือนเดิมเลยครับคมแข็งมากเลยครับ นี่ครับ พี่สุวัฒน์นะครับเอาไปใช้นะครับ อ่าชอบกดไลค์มีใจก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อบชุบก็ตามสูตรผมนะครับผิวก็เป็นไฟแบบดุๆนะครับใช้งานจริงนะครับ ติดรถติดลานะครับพี่แกก็ สั่งไปหลายเล่มแล้วครับเอามีดผมไปใช้หลายเล่มนะครับเล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กดรับไอ้กดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมนะครับถ้าครบ หนึ่งพัน คนนะครับเมื่อไหร่ผมจะแจกมีดนะครับวันนี้คนติดตามก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่างได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้นะครับบาเลยเยอรมันนะครับมีร่อง ครับ เล็บเล็ดนะครับนี่ กับฝักไม้สวยๆนะครับนี่นะครับ นี่ครับชอบกดไลค์มีใจกดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่สุวัฒน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ